เจ็บ อย่าตีน้องโต
เป็นไรห่วงน้องตูดเนี่ย
เก่งมากนักเหรอ
ไม่ไม่มาก
ฮะ
ไม่มาก
โอ้โหเก่งมากเลย
ไม่ขนาดนั้น
ไล่ตีคนนั้นคนนี้มึงเก่งมากนักเลยเหรอโอ้โหนี่
โห
เอาออกไปเลย
โอ้โห พังแล้วมั้ง
เอาให้หลุดเอาให้หัวหลุด
ทำไม
เพี้ย
นี่ ไม่ได้ไม่ได้
มึงแต่งแก่แล้วมึงใส่หัวมอนมาทำไม
ไม่
เออเออ
ฮะ
คุณอำนาจคุณ
เขียนหนวดเขียนหนวดใส่ปีกใส่ปิ่นมาทำไม
คุณอำนาจคุณอำนาจ
มึงจะมาโชว์แม่มึงเหรอ ฮะ
ไม่ได้มาโชว์แม่
ห่วงหล่อเหรอ
ไม่
เล่นลิเกให้มันสมบทบาทหน่อย ฮะ ทำไมเล่นแค่นี้ไม่ได้จะต้องใส่หัวมอนจะต้องหล่อตลอดเลย
ไม่ใช่มันจะได้ดูดีไง
ฟาดหน้ามัน
ดูดี
ใช่
จริงๆแล้วฉากเนี้ยมึงต้องหัวขาวเหมือนกูนี่
อ้าว
นี่สวมวิญญาณแม่ใหม่มาป่ะเนี่ย
โอ้ โคตรสะใจเลยว่ะ
อย่างนั้นเพี้ยนอย่างนั้นอย่างนั้นเพี้ยน
ทำไมคิด คิดว่ามีคนรักแต่งยังไงก็ได้
ไม่ใช่
เหรอ
มัน มัน
แต่งยังไงก็ได้กูเท่กูหล่อกูเก่งเนี่ยเหรอ
เออ
อะ
มันจะได้ดูดีหน่อยไง
อ๋อดูดีหน่อยเนี่ยกูเนี่ยแต่งตั้งแต่สาวยันแก่กูยังหัวขาวเลย เออ
โอ้โห
ให้มันสมบทบาทหน่อยเล่นลิเกนั่นน่ะ
เอาให้หลุดเอาให้หลุด
ดูสิเนี่ยเขามานั่งเนี่ยส่งเสียงกรี๊ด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 ตั้งแต่ฉากแรกยันเนี่ยจะจบเรื่องแล้วเนี่ย
แล้วทำไมมันมันเป็นหัวหน้าไงมันจะไปแต่งอย่างนั้นมันดูไม่ดี
อ้าวหัวหน้าก็ไม่ใช่หัวพ่อกูเนี่ย
โอ้
แม่งถูกใจถูกใจคำนี้
ช็อต
เออ
ถูกใจคำนี้เยี่ยมยอดสุดยอด
โอ้โหย
อ้าวมีผิดคน
กูมาโดนตีเพราะมึงหรือเปล่าเนี่ย มึงยังไปเชียร์เขาอีก มึงนี่ไม่ต้องหลบ
ขอทีเถอะครับ
เอาไปเนี่ย
สบายใจ
จะแตกแล้วมั้ง
หยุดเลยนะ
ลิเกมันต้องเล่นมันจริงจังครับ
นี่ ไปเอาแป้งมามานี่
โอ้โหอย่าเลยครับ
เอาแล้วอย่างนี้โดนเล่นแล้ว
ถอดหัวออก
โดนเล่นแล้ว
อย่าเลยครับ
ใครอยากดูกิจดาถอดหัวมอนขอเสียงหน่อยครับ
ไปถอดหัวออก
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม
แม่แม่สั่งแม่สั่งแม่สั่ง
ก็รอมานานแล้ว
ไม่ได้เหรอ ฮะ
แม่สั่ง
ไม่ได้เหรอ เนี่ยเขาหัวขาวกันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
สมบทบาทไหมเขามาดูเนี่ยสาวก็สาวหนุ่มก็หนุ่มเวลาถึงเวลาแก่แล้วไม่ใช่มึงแค่เขียนหนวด
ใช่
โอ้โห
จะถอดเองหรือจะตีให้หลุด
อนาคตลอยมา
ไม่ใช่ทุกทีก็ ถ้าเราถอดเดี๋ยว
ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องหล่อฉากนี้ไม่ต้องหล่อ
เออ
เรากลัวแม่ว่าไง
ไม่ต้องหล่อ
ใช่ใช่โอ้ยไม่ต้องกลัวแม่ว่าแม่เป็นคนยื่นแป้งให้กู
อ๋อ
ถอดเลย
ตอนถอดหัวออก
ชีวิตกู
โดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับ
แล้วแป้งนะครับแป้งนะครับ
อันนี้
โดนแล้วครับ
แก้แค้นแทนกูด้วย
มึงทำกูขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เกรงใจหนวดกูเลยนะ
แหมเน่เติ้ลมาเน่
ครับผม
ไม่ต้องเรียกใครทำเองเลยถ้าขนาดนี้แล้วอ่ะ
ก้มลง
โอ้
เออเห็นไหมเนี่ยคนเขารักอะยังไงก็หล่อ
ย
อยู่อยู่ให้คลองใจคนเก่งเก่งให้จริงมึงอะ
<laughs> อนาคตลอยมา
มึงอย่าไปแกล้งเขา
อย่าเพิ่งนะมันเกิดอะไรขึ้นกับหัวกูมั่งในตอนเนี้ย
ไหนลงมานี่สิให้มันละเลงให้มันดูดี
ไม่จะเพิ่งจะเพิ่ง มึงฟังนะ
เออ
กูยังออกอีกหลายฉากเลยเนี่ย กูไม่ได้หายไปเลยนะเนี่ย
ๆเอานาแต่งยังไงแม่เขาก็รักอยู่แล้วล่ะ
เออ
ใช่
แม่รักแล้วเธอรักฉันไหมล่ะ
อ้าวคดีพลิก
นี่เห็นไหม
คดีพลิก
เนี่ยสมบทบาทไหมเวลาแก่ในลูกเต้าโตหมดแล้วเนี่ย แม่นั่งตบมือแม่ชอบใจให้หัวขาวคนหลังนะถ้าถ้าออกฉากนี้มึงใส่หัวมอนกูตีหัวมอนมึงหลุดกระเด็นออกไปเลย
มึงเก่งมากเพี้ยน
ใช่ครับใช่ครับเซ็ตเซ็ตหน่อยเซ็ตนิดนึง
โอ้ยห่วงลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไหมโอเคไหมเออเอออันนึงเออ เอาเอาเอาแป้งเอาหน่อยเอาแป้งน้ำเผาหน่อยแป้งเผาเออ
อื้อหือ
โอเคโอเคหล่อยังครับพี่ จะได้ยังฮะ
อื้อหือ
กูรีบเล่นรีบเข้าเถอะฉากเนี้ย
โอเค
ชุบแป้งทอด
มองหน้า ทำไม มองหน้าทำไม
จูบเลย
ฮะ มองหน้าทำไม
รอกันให้ลืม
เก่งนักเหรอ ไม่กลัวเว้ย
อะไร เล่นลิเกไม่ใช่งานแต่ง
เนี่ยมายืนตรงนี้ให้เขาถ่ายรูปหน่อยสิ
โอ้โห
โอ้
ยืนดีๆให้เขาถ่ายรูป
เดี๋ยว
ยังอับอายไม่พอเหรอ
เออถ่าย
ใครมีกล้องเอาดีๆ
เดี๋ยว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  มันจะไม่ครบไปดิ
มา
อีน้อยนาเนี่ย ผมมันยังไม่ขาวเลยมันก็แก่เหมือนกูนี่แหละ
อ้าว แจ็คพอตหวยออกส่งท้ายครับ
แต่เพิ่งต้องถอดวิกมันออกด้วย
เขาขาวแล้ว
<laughs> วันนี้จะกลับบ้านแล้วครับ
โอ้โหปวดฉี่ก็ไม่บอก
หยุดเถิดสิท่าทะ เธอหยุดแล้วค่ะเธอหยุดแล้ว
บริการหนึ่งที่ครับ
ใช้ใครก็ใช้
มานี่
แม่งเอ้ยใครเอามาวะ
เออ
ไม่เป็นไรอ่ะ ถึงไม่มีใครแคร์อย่างน้อยกำลังแคร์วะ
มายืนตรงนี้
เอาไม่เกี่ยวกับกูเลย
ก็ฉากนี้ก็ต้องแก่เหมือนกันแล้วมันไม่เกี่ยวยังไงล่ะเขาหลังน่ะแต่งออกมาเองถ้าไม่แต่งออกมาเองมันก็จะเละแบบนี้นั่นแหละ
เอาไง
ทำหน้าดีๆ
โหกูอายเขามากเลยว่ะ
นับนะจ๊ะ หนึ่ง สองสาม
เออ พี่ไอ้ขวัญมันยังจำเป็นอยู่ไหม
เออ เอามายืนเป็นการขวางขี้อยู่ได้ อะไรวะ กูทำอะไรก็ผิดต้นดูสิ
หุบปากเลยนะ ไม่ใช่เรื่องของเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึง น่าเกลียด
ใช่ครับแป้งหมดครับ หมดเลย
หมดเหรอ
เอาแล้ววิ่ง <laughs>
ป๋า พี่ฟ้า
รู้เยอะอีกแล้ว
นี่มึงเล่นลิเกหรือเล่นสงกรานต์กันเนี่ย
พอแล้ว ไม่หา เออ
พี่ฟ้าเทให้เติ้ลหน่อย โอเคโอเคโอเค เติ้ลเติ้ลเอาแป้งที่พี่ฟ้ามา เอาแป้งมา
แล้วแป้งเฮียแซ่บกันเลย
ไอ้เติ้ลเอาแป้งมา แล้วทาพี่ฟ้าเลยยังไม่ขาวเลย
หยิบมาเองแท้ๆ
เอาเลย ที่มูกการแสดงไม่ต้องตกใจ
ขอหนักๆครับหนักๆ
ไม่แสบมาก เดี๋ยวเขาสั่งใส่หัวมือนะ โอ้โห โอ้โหแปรงยี่ห้อเฮียนี่ดี แปรงยี่ห้อนี่ดีมาก กูรู้แล้วกูก็เย็นมึงนี่แหละ
แก่ใจมึงยัง
ใครตดอ่ะ
คุณอำนาจ